Hello, hello, how are you? Hello, hello, how are you? Hello, hello, how are you today? I am fine, I am great. I am fine, I am great. I'm very well today. สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับ Teacher รัชนีอีกแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้พาไปอ่านหนังสือนะคะ เราจะพาไปเล่นเกมกันค่ะ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะ ก่อนที่เราจะไปเล่นเกม เราต้องไป conversation กันค่ะ
Week nine and ten. What do you eat for breakfast? คุณกินอะไรเป็นอาหารเช้า What do you eat for breakfast? คุณกินอะไรเป็นอาหารเช้า I eat rice and chicken. ฉันกินข้าวกับไก่ I eat rice and chicken. ฉันกินข้าวกับไก่
หลังจากที่เรา converse กันเรียบร้อยแล้ว เราไปทำอะไรกันต่อคะ ถูกต้องค่ะ เราไปลับสมองกันค่ะ สิ่งที่เด็กๆต้องเตรียม Number one กระดาษ paper paper Number two ดินสอ pencil pencil Number three ยางลบ eraser eraser พร้อมหรือยังคะ ไปกันเลยค่ะ
ลับสมอง Brainwave Number one ภาพใดคือปีจอ ถูกต้องนะคะ คือภาพสุนัขนั่นเอง Number two ข้อที่สอง เสียงที่เด็กๆได้ยิน คือเสียงสระอะไร โอ โอ ถูกต้องค่ะ คือสระโอนั่นเอง Number three ข้อที่สาม ตออาตา ตออาตา ตรงกับรูปภาพใดคะ เก่งมาก ๆ เลยค่ะ ถูกต้องนะคะ
เร็วมามาพวกเรามาเรียนสระอา กออากาออกเสียงอากออากา มาเร็วมาเร็วมามาพวกเรามาเรียนสระอา ตามานาออกเสียงอาตามานา
เพลงที่เด็กๆได้ฟังไปแล้วเกี่ยวกับสระอะไรคะ ใช่ค่ะ สระอา สระอานั่นเองค่ะ teacher จะพาเด็กๆไปเล่นเกมทายคำรูปภาพกับสระอาค่ะ ไปกันเลยค่ะ เด็กๆเรามาเล่นเกมทายคำจากรูปภาพและสระกันนะคะ ให้เด็กๆสังเกตรูปภาพว่ารูปนั้นแทนด้วยพยัญชนะตัวใด แล้วประสมกับสระที่ teacher นำมา คือสระอานั่นเอง พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเริ่มกันเลยค่ะ มาดูตัวอย่างกันก่อนนะคะเด็กๆ ภาพไก่ แทนพยัญชนะตัวกอไก่ แล้วนำมาบวกกับสระอา อ่านว่า กออากาค่ะ เด็กๆได้ดูตัวอย่างไปแล้วถึงเวลาที่เด็กๆต้องมาเล่นเกมของ teacher หนุ่ย พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วไปเล่นกันเลยค่ะ teacher นับหนึ่งถึงสามเด็กๆตอบได้เลยนะคะ รูปงู บวกสระอา ประสมเป็นคำแล้วอ่านว่าอะไรคะ teacher จะนับหนึ่งถึงสามแล้วนะคะหนึ่ง สอง สามตอบได้เลยค่ะ ถูกต้องนะคะ งออางานั่นเอง ข้อต่อไป รูปเต่า บวกสระอา ประสมเป็นคำแล้วอ่านว่าอะไรคะ teacher จะนับ หนึ่ง สอง สามตอบได้เลยค่ะ ตออาตานั่นเองค่ะ ข้อต่อไป รูปไข่ บวกสระอา ประสมเป็นคำแล้ว อ่านว่าอะไรคะ teacher จะนับ หนึ่ง สอง สามตอบได้เลยค่ะ ขออาขานั่นเอง ข้อต่อไป รูปทหาร บวกสระอา ประสมเป็นคำแล้วอ่านว่าอะไรคะ teacher จะนับแล้วนะคะหนึ่ง สอง สามตอบได้เลยค่ะ ทออาทานั่นเอง ได้เวลาที่เราทบทวนการอ่านคำประสมสระอากันแล้ว ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ กอากา อีกครั้งหนึ่งค่ะ กอากา ตัวต่อไปค่ะ งออางา อีกครั้งหนึ่งค่ะ งออางา ตัวต่อไปค่ะ ทออาทา อีกครั้งหนึ่งค่ะ ทออาทา ตัวต่อไปค่ะ ขออาขา อีกครั้งหนึ่งค่ะ ขออาขา ตัวต่อไปค่ะ ตออาตา อีกครั้งหนึ่งค่ะ ตออาตา
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สนุกไหมคะทายถูกกันทุกคนเลย เดี๋ยวรอบหน้าเรามาเล่นเกมกันใหม่นะคะ เป็นสระอะไรต้องติดตามนะคะ อย่าลืมนะคะเด็กๆ เว้นระยะห่าง Social Distancing ล้างมือบ่อยๆ Wash your hand และสวมแมสป้องกันตัวเองนะคะ พบกันใหม่ในครั้งต่อไปค่ะ บ๊ายบาย
Now it's time for reading, now it's time for reading, reading time, reading time. Now it's time for reading, now it's time for reading, reading time, reading time.